สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ใหญ่ชวนมาทำข้าวเหนียวเปียกลำไยกันนะคะ ไปเลยค่ะ เราไปเปียกข้าวเหนียวกันเลยนะคะ เปียกได้ที่แล้วเราก็ใส่น้ำตาลชิมความหวานเท่าที่เราต้องการเลยนะคะ ถ้ามันแห้งก่อนจะสุกเราก็เติมน้ำลงไปได้ค่ะ พี่เติมน้ำลงไปอีกนิดนึงนะคะ ข้าวเหนียวไม่ทันสุกมันแห้งซะก่อน เราเคี่ยวจนได้ที่ดีแล้วชิมให้พอดีนะคะ แล้วพี่ก็จะตั้งพักทิ้งไว้ก่อน แล้วก็ไปแกะลำไยกันพอดีพี่ไม่ได้แกะไว้ แกะสักประมาณกี่ลูกก็ได้แล้ว แต่วันนี้พี่แกะเท่าที่เห็นนี่แหละนะคะ แกะแล้วเอาเม็ดออกให้ดีเลยค่ะ ไปค่ะ เราเอาลำไยไปใส่ในข้าวเหนียวเลยนะคะ แล้วก็คนต่อไปให้ข้าวเหนียวเขาเหนียวนะคะ อย่าให้มีน้ำมากนัก เดี๋ยวจะไม่อร่อยค่ะ เสร็จแล้วเราก็ตักใส่ภาชนะได้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวพี่จะพาไปทำกะทิเอาไว้สำหรับโรยหน้าค่ะ พอดีพี่เอากะทิแช่ฟิตไว้ก็เลยต้องมาละลายกันหน่อย จากนั้นเราก็ใส่เกลือลงไปนะคะ ชิมให้ค่อนข้างเค็มนิดนึง เพราะเค็มจะได้ไปตัดกับความหวานของข้าวเหนียวค่ะ เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวก็ไปทานกันเลยนะคะ ตักใส่ถ้วยเลยค่ะ วันนี้พี่ทำสองถ้วยนะ พี่ถ้วยหนึ่งลุงถ้วยหนึ่งพอดีเลยสองคน ข้าวเหนียวนี่พี่เอามาจากไหนทราบไหมคะ เมื่อวานพี่ไปซื้อข้าวเหนียวส้มตำแล้วข้าวเหนียวมันเหลือพี่ก็เลยเอามาทำใหม่ เห็นไหม เป็นแม่ครัวที่ฉลาด เป็นแม่ครัวต้องฉลาดทำฉลาดกิน ฉลาดอยู่นะคะ ฉลาดประหยัดด้วย ไปค่ะ ไปทานกันได้แล้วนะคะ